เฟซก่อนค่ะที่คนเฟซขึ้นขึ้น แล้วก็ไม่คิดว่ามันจะมาถึงหลานเรา
อ่า
ก็เลยก็ขึ้นไปเบาๆเหมือนกันแต่ก็เข้าใจได้ว่าน่าจะมาจาก ไม่ได้ไตร่ตรองเขาก็จะปล่อยข่าวไปเรื่อย
ตอนตอนที่เห็นเรารู้สึกไงบ้างเพราะว่ามันก็ค่อนข้างแรงอะค่ะ
ก็เห็นข่าวของน้องลีย่าก่อนค่ะก็รู้สึกแบบอะไรไปทำอะไรกับความรู้สึกเด็กอะไร ก็ไม่คิดว่าจะมาถึงหลานเราแต่ก็ก็ไม่ได้ตกใจอะไรมากค่ะ
ได้โทรไปหาหลานไหมคะ
พอรู้พอเห็นปุ๊บเลยโทรหาเลยไหมคะ
ไม่อะค่ะดูข่าวแล้วก็อ๋อ เขาคงมาเล่นข่าวหลานเราแต่ก็พี่อ่ำก็พาไปแจ้งความเรียบร้อย
มันไม่จริงแน่นอนนะพี่อุ๋มเนาะ
โอ้โห มันไม่มีทาง
พี่พี่อุ๋มเป็นห่วงหลานเราไหมคะ
ไม่ห่วงค่ะเพราะเชื่อ มัน มันเป็น fake news ค่ะเราจะไปใส่ใจกับทุก fake news มันก็ไม่ได้
เรากลัวคนจะเข้าใจผิดไหมคะกับหลานเรา
ถ้าถามผมผมไม่กลัว เพราะมันไม่ใช่ความจริงเพราะฉะนั้นมันก็พิสูจน์ได้
หรือพี่ผมโกรธแทนไหมบางคนก็จะรู้สึกแบบเฮ้ยทำไมเล่นแรงจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าในวงการก็ก็โกรธเหมือนกันแต่ว่า เข้าใจได้ค่ะเพราะอยู่วงการนี้มานานแล้วก็ตอนนี้ก็ สื่ออะไรข่าวอะไรนี้มันนึกจะเขียนอะไรก็เขียนได้ แต่ได้ถ้าในเมื่อมันเป็น fake news ก็คือ fake news เราก็ทำตามกระบวนการทางกฎหมายก็คือไปฟ้องแจ้งความอะไรตามกระบวนการ
ปกติพอมีเรื่องแบบเนี้ยปกติพี่อ่ำเขาจะเป็นคนแบบโมโหไหมพี่อุ๋มเขาจะเป็นคนแบบยังไงคะแบบ
ก็ถ้าถ้าเป็นลูกเราเราก็ขึ้นเหมือนกันทุกคน
อืม
ไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นลูกใครผมก็เชื่อว่ามันมันหมิ่นศักดิ์ศรีแล้วก็ เหมือนไม่ให้เกียรติกันนะคะแล้วก็มันก็เป็นเรื่องไม่ได้ ดีงามมันก็ ถ้าใครมาอ่านแล้วเชื่อก็จะทำให้เราเสื่อมเสียชื่อเสียง แต่ว่าถ้าวิเคราะห์ดีๆแล้วก็ เห็นหลายๆคนโดนก็น่าจะเชื่อได้ว่ามันเป็น fake news
แล้วตัว
พี่อุ๋มแบบอ่ะ
แล้วตัวของแอลลี่ล่ะคะคือน้องเป็นคนก็คือยังเด็กอยู่เวลาเจอข่าวแบบอะไรแบบเนี้ยปกติแล้วน้องรับรู้ได้ไหมพี่อุ๋ม
พี่ว่าเขาเป็นคนที่มีความคิดแล้วก็เป็นคนที่เข้มแข็งแล้วเขาก็เจอบูลลี่มาตั้งแต่เด็กๆนะคะที่เขาเล่าให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เชื่อว่าอันนี้ก็กระทบแต่ก็เหมือนที่พี่บอกอะอะไรที่มันไม่ใช่ความจริงก็อย่าไปใส่ใจกับมันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ความจริงมันต้องพิสูจน์ของมันอยู่แล้วอะค่ะ ถ้าเราไปใส่ใจกับทุกทุกข่าวที่มัน ประดิษฐ์มาจากใครบางคนอย่างเงี้ยมันก็ก็เหนื่อยเพราะฉะนั้นก็ก็อย่าไปใส่ใจมากก็ทำตามกระบวนการ
พี่อุ๋มมองยังไงบ้างคือดาราหลายคนโดนกันแบบเยอะมากเลยอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ยังมีคนทำแบบนี้อยู่ อยากให้จับได้แล้วลงโทษโดนแบบโดนโทษอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆมันก็น่าจะมี การ ลงโทษที่มันเข้มข้นกว่านี้
โทษน่าจะหนักหน่อยอย่างนี้ใช่ไหมคะความคิดเรา
ก็ให้เป็นยิ่งอย่างก็อย่าทำกันเยอะแยะเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องที่ไม่ดีแล้วก็ไม่รู้จะทำเพื่ออะไร เสื่อมเสียชื่อเสียงไปเปล่าๆเรื่องต่างๆก็เครียดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
มีไหมเข้าข้างในละ โอเคค่ะอยากฝากให้ให้แบบบอกคนที่ทำกับหลานเราไหมคุณอ่ะเพราะว่าเห็นว่ามีหลาย account เอ้ยเขาเรียกอะไรหลายข่าวหลาย
ไม่ค่ะ account ต่างๆจะลงอะไรก็ต้องวิเคราะห์หน่อยนะคะแล้วก็
ค่ะ
ใช้วิจารณญาณกันหน่อยก็ดี ก็นึกถึงใจเขาใจเราถ้าเป็นญาติเราเป็น คนในครอบครัวเราก็คงไม่มีความสุขนะคะก็ ขอให้มีความสุขกันมากๆในทางที่ถูกทุกคน
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะพี่อุ๋มที่ไหนนะคะ
อินเสิร์ต
เอ๊ะ
<laughs>